รู้จักกันหรือยังครับผม flash steam สวัสดีครับ ผมต้าเศรษฐวิทย์นะครับผมเป็น engineer จากบริษัท Alpha Group Company ครับผม เราจะพูดถึงว่า flash steam เกิดขึ้นได้ยังไง และมันแตกต่างจากไอน้ำหรือ steam ปกติยังไงนะครับผม ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะนำมันไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับผม flash steam เนี่ย ก็จะเหมือนกับไอน้ำทั่วๆไปเลยครับ ลักษณะทางกายภาพอุณหภูมิทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ถ้าพูดถึงไอน้ำปกติแล้วเนี่ย เราจะมองว่ามันเนี่ย ถูกผลิตมาจาก boiler ครับ แต่ถ้าเป็น flash steam แล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดมาจาก condensate เท่านั้นครับผม นี่คือจุดที่แตกต่างกันระหว่าง steam ธรรมดาและ flash steam ทีนี้ flash steam ที่เกิดมาจาก condensate ครับผม มันมาได้ยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ตารางไอน้ำครับ ตอนนี้ทุกท่านน่าจะเห็นตารางไอน้ำนะครับ เราจะพบว่าที่แรงดันไอน้ำสูงๆเนี่ยครับ จุดเดือดของไอน้ำเนี่ยจะสูงขึ้นไปด้วย สมมุติว่าเราต้มน้ำที่บ้านครับ แล้วพอเรามาดูที่ตัวตารางไอน้ำเนี่ย เราจะพบว่าน้ำเนี่ยเดือดที่ 100 องศาครับ แต่พอมันเป็นระบบถังปิดครับ เป็น boiler ที่อยู่ในโรงงานของเรา สมมุติว่า boiler เราแรงดัน 10 บาร์ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปดูตารางไอน้ำตอนนี้ครับ เราจะเห็นว่าจุดเดือดของมันไม่ใช่ 100 องศาแล้วครับ แต่มันสูงกว่านั้น อย่างถ้าในตารางตัวนี้จะอยู่ที่ 184 องศา แล้ว flash steam ครับผม มันมาเกี่ยวกับจุดเดือดได้ยังไง สมมุติว่าเรามีน้ำแล้วกันนะครับ มีน้ำอยู่ในท่อ แรงดันในท่อนั้น 10 บาร์ครับผม พบว่าจุดเดือดของมันอยู่ที่ 184 องศา แปลว่าถ้าอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 184 ลงไปนะครับ จะเป็นน้ำทั้งหมด จะไม่มีไอน้ำเลยครับ เช่นจุดเดือด 184 ถ้าน้ำในท่อของเราหรือสารแล้วกันครับ สารในท่อของเรา อุณหภูมิ 150 มันจะเป็นน้ำทั้งหมด 100% ถ้าน้ำอุณหภูมิ 150 อันนั้น ถูกปล่อยออกมาสู่สิ่งแวดล้อมครับผม เราจะพบว่าที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย จุดเดือดครับ มันกลายไปเป็น 100 องศาครับ เพราะว่าที่ความดันบรรยากาศมันคือ 0 บาร์นะครับ นั่นทำให้น้ำอุณหภูมิ 150 เนี่ย พอออกมาสู่ข้างนอกที่จุดเดือดเดือดที่ 100 องศาครับ กลายเป็นว่าพลังงานครับ มีพลังงานส่วนเกินเกิดขึ้นทำให้น้ำบางส่วนครับ กลายไปเป็นไอน้ำครับทันที ผมใช้คำว่าบางส่วนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการคำนวณอีกทีนึง แล้วก็จะพบว่าโอเค มันเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่านี้ครับผม ในตัวรูปนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราเจอท่อท่อหนึ่งครับ ที่มันปล่อยไอน้ำออกมาเนี่ยครับ เราสามารถจะแยกยังไงได้บ้างครับ ว่าเอ้ย อันเนี้ยคือไอน้ำที่รั่ว อันเนี้ยไม่ใช่ไอน้ำที่รั่วครับ แต่คือ flash steam จากวิดีโอตัวแรกนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีน้ำครับออกมาด้วย และมันมีควันออกมาครับผม ควันเขาสามารถเอามือพัดได้ ถ้ามีลมอะครับ ควันตัวเนี้ยมันจะปลิวแล้วก็กระเจิงหายไปครับผม เนี่ย อันนี้คือ flash steam ครับผม มันเป็น steam ที่เกิดมาจากน้ำอีกทีหนึ่งและมันไม่มีความเร็ว แต่พอมาดูตัวที่2นะครับ เราจะพบว่าถ้า steam ในระบบที่รั่วออกมาจริงๆครับ ไม่ว่ารั่วออกมาผ่าน steam trap หรือรั่วออกมาผ่านวาล์วครับ จะมีความเร็วที่เร็วครับ พุ่งออกมาเป็นแบบเป็นลำของ steam อะครับ จากในตัววิดีโอนี้นะครับผมเป็นหน้างานจริง ๆ ที่เราเคยเก็บภาพมานะครับ เราจะเห็นว่า steam trap ครับตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันมีการระบายน้ำออกนะครับ steam trap ปกติแล้วครับ สิ่งที่มันทำงานนะครับ มันจะระบายน้ำออกมา แต่ไม่ระบายไอน้ำออกมาครับผม ซึ่งในตัวเนี้ยมันก็ระบายน้ำออกมาจริง ๆ ครับ แต่ที่มีควันที่เห็นในรูปอะครับ หรือเห็นตัวไอน้ำอะครับ อันเนี้ยคือ flash steam ครับผม สุดท้ายนะครับ เราจะเริ่มแยกได้แล้วว่า ไอตัวไอน้ำที่เราเห็นเนี่ยครับ มันคือ flash steam หรือมันคือ steam ที่รั่วกันแน่ครับผม เราก็มาถึงในส่วนของการดูว่าเวลาเกิด flash steam ทีนึงแล้วเนี่ยครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดเยอะหรือเกิดน้อย สามารถคำนวณได้ทั้งหมดเลยนะครับผม เราก็ต้องกลับมาที่ตัวตารางไอน้ำเหมือนเดิมเลยครับผม สมมุติครับผมว่าน้ำของผมเนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ 5 บาร์นะครับ พอเรามาดูปุ๊บ เราก็จะพบว่าแรงดัน 5 บาร์ครับ มีจุดเดือดอยู่ที่ 159 ครับ ปล่อยสู่บรรยากาศครับผม จุดเดือดเป็น 100 องศาครับ วิธีการคำนวณนะครับผม โดยที่ค่าที่เราต้องเอามาครับ ก็คือ sensible heat ครับ ของแรงดันต้นทางหรือแรงดันที่ 5 บาร์ครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 671 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับผม sensible heat ปลายทางก็คือ 419 ส่วน latent heat ปลายทางครับก็คือ 2,257 วิธีหาเปอร์เซ็นต์ flash steam ครับ ง่ายนิดเดียวครับ เอา 671 ครับ ลบด้วย 419 ได้ผลต่างมาแล้วครับ เอาไปหารด้วย 2,257 ครับ หรือไปหารด้วย latent heat ของการกลายเป็นไอ เราจะได้ค่าของมันอยู่ที่ 11.16%ครับ ก็แปลง่ายๆเลยครับ มีน้ำที่แรงดัน 5 บาร์ ปล่อยออกมาสู่บรรยากาศครับ จะเกิด flash steam 11.16%มีน้ำ 100 กิโล ก็แปลว่าจะเกิด steam ประมาณ 11 กิโล และที่เหลือครับ ประมาณ 89%ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิมครับผม จากที่เมื่อกี้เราคำนวณนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า flash steam ในระบบของเราหรือในโรงงานของเราครับ จะเกิดไอน้ำหรือ flash steam เนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหนครับ และถ้าเราต้องการนำ flash steam เนี่ยไปใช้ เราอาจจะต้องติดตั้งท่อติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยครับ มันคุ้มค่าพอไหมครับ กับการที่จะทำทั้งหมดเนี่ย และเก็บ flash steam พวกนั้นไว้ ถ้ามีปริมาณเยอะคุ้มค่าพอครับ ลงมือเลยครับผม จากในรูปตัวอย่างนี้ได้เลยครับ เราจะเห็นว่าโอเค เราสามารถนำน้ำครับที่มีปริมาณเยอะๆ หรือมีแรงดันสูงๆครับ และเกิด flash steam เยอะพอที่จะคุ้มค่านะครับ มาเข้าถังถังหนึ่งครับ เป็นถังแฟลชเนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นถังภาชนะอันหนึ่งแนวตั้งใหญ่ๆ flash steam ที่เกิดครับ ก็จะลอยขึ้นข้างบนครับ ซึ่งแฟลชเนี่ยเราก็สามารถต่อท่อครับ ไปใช้ในอุปกรณ์ต่างๆ ในภายในโรงงานเราได้เลยครับ อาจจะไปทำเป็นระบบ preheat น้ำร้อน ส่วน condensate ที่เหลืออยู่ครับ ที่ไม่ได้กลายไปเป็นแฟลชเนี่ย จะนำมันกลับไปที่ boiler ผ่านปั๊ม หรือว่าเราจะปล่อย condensate ทิ้ง ก็อยู่ที่ความคุ้มค่าเลยครับว่าน้ำปริมาณเท่านี้ครับ คุ้มค่าพอไหมที่จะนำกลับไปที่ boiler เพื่อที่จะไม่ต้องผลิตน้ำใหม่ ไม่ต้องทรีทเมนต์น้ำใหม่นะครับผม แต่ที่แน่ครับ เราได้ flash steam มาให้โรงงานได้ใช้แล้วครับ